ก่อนจะมีรากฟันเทียม คนสมัยก่อนใช้อะไรทดแทนฟัน
การทดแทนฟันนะครับตั้งแต่สมัยยุคโบราณมาถึงปัจจุบันนะครับก็มีวิวัฒนาการไปอย่างมากนะครับจากสมัยก่อนก็ใช้กระดูกสัตว์ใช้เขี้ยวสัตว์เพื่อมาทดแทนฟันฟันของเรานะครับต่อมาก็จะมีการทำเป็นฟันปลอมถอดเข้าถอดออกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพลาสติกเองก็ดีแบบโลหะเองก็ดีหรือว่าเป็นสะพานฟันเองนะครับก็สามารถทำขึ้นมาได้ในยุคต่อมาก็คือพวกสะพานฟันที่เป็นตัวเหล็กเคลือบกระเบื้องนะครับต่อมาก็มีการพัฒนาของวัสดุเป็นตัวสะพานฟันที่ใช้เซอร์โคเนียทำนะครับจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับที่เราใช้รากฟันเทียมในการทดแทนฟันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ct-scan เองอ่านะครับตัว Ct-scan เองเนี่ยจะเป็นการเอ็กซเรย์แบบสามมิติทำให้เราสามารถเห็นกระดูกเห็นโครงสร้างต่างๆรวมไปถึงเส้นประสาทของคนไข้ได้การที่เรามีข้อมูลนี้เราก็จะสามารถเลือกตำแหน่งของรากฟันเทียมให้ลดโอกาสที่จะมีการบาดเจ็บหรือมี complication ต่างๆเกิดขึ้นได้ยิ่งไปกว่านั้นอีกสมมุติถ้าเราต้องการให้มีความแม่นยำมากขึ้นเราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า digital guide นะครับก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีสามมิติจาก Ct-scan รวมไปถึงการสแกนฟันมารวมกันสร้างเป็นตัวไกด์สำหรับการใส่รากฟันเทียมให้ตำแหน่งที่แม่นยำมากขึ้นนะครับลดโอกาสที่จะมีปัญหาในการทำรากฟันเทียมได้นะครับในส่วนของการพิมพ์ปากเองปัจจุบันก็พัฒนาไปเยอะนะครับจากเมื่อก่อนที่เราต้องใช้วัสดุที่เป็นเหมือนของเหลวใส่เข้าไปในปากแล้วรอให้มันเซ็ตตัวให้แข็งแล้วค่อยดึงออกนะครับการพิมพ์ปากแบบนี้ก็คือจะทำให้คนไข้รู้สึกอึดอัดได้เพราะว่าหายใจไม่ออกรู้สึกคับปากนะครับรวมถึงตอนดึงก็จะมีเจ็บเหงือกได้บ้างนะครับปัจจุบันเราก็มีเครื่องสแกนเข้ามาช่วยนะครับเราสามารถสแกนฟันให้ได้ให้มีรูปร่างฟันออกมาในคอมพิวเตอร์ส่งไฟล์สแกนนั้นไปที่แลบนะครับแล้วก็กลึงชิ้นงานออกมาด้วยคอมพิวเตอร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านการพิมพ์ปากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่มีการบาดเจ็บเหมือนสมัยก่อนครับอีกทั้งนะครับการสแกนฟันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้ฟันที่แม่นยำนะครับมากกว่าการพิมพ์ปากรวมถึงสามารถ ตรวจสอบเรื่องความสวยงามได้ง่ายกว่าเนื่องจากว่าสามารถดูตัวสแกนสามมิติแล้วก็ออกแบบครอบฟันบนตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับก็จะสามารถปรับแต่งรูปร่างก่อนที่จะกลึงชิ้นงานออกมาได้นะครับก็จะทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับกว่าวัสดุสมัยก่อนค่อนข้างเยอะครับสรุปก็คือการทดแทนฟันเนี่ยก็มีการพัฒนามาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับจากเริ่มต้นที่เป็นอาจจะเป็นกระดูกสัตว์นะครับ จนมาถึงเป็นพวกฟันปลอมประเภทพลาสติกประเภทโลหะนะครับรวมไปถึงสะพานฟันที่เป็นตัวเหล็กเคลือบกระเบื้องเองก็ดีนะครับจนมาถึงยุคปัจจุบันที่เป็นรากฟันเทียมที่ทำมาจากไทเทเนียมซึ่งก็จะทำให้สามารถทดแทนฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นใกล้เคียงกับฟันธรรมชาตินะครับความแข็งแรงก็ดีความสวยงามก็ดีแล้วก็การใช้งานก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติครับ